หน้าหลังตัวนี้อยู่ที่600,000ครับ
600,000นั้นเพื่อนเดี๋ยวพาไปดูด้านหลังครับผม
ใช่ แล้วก็จะเป็นของตัวใหม่เป็นของปีนี้
อ่าฮะ
นะครับด้วยสีฮับมันจะเป็นสีเทาและจะเป็นสีเดียวกับตัวปั๊ม
ครับพี่ ค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่แล้วพี่เฉพาะของแต่ง
ก็ที่อยู่ในรถตอนนี้ก็ประมาณสัก1.3 ล้าน 1.4 ล้านประมาณนี้ครับ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผม Ball VCK นะครับวันนี้เราจะพาไปดูเทสลาเงินล้านเพื่อนนี่เลย นี่ ผมบอกเลยคันนี้ สุดนะเพื่อนสุดประเทศคันนี้ Tesla Model 3 รุ่น Performance นะครับนี่ เอาจริงคันนี้ก็เป็นรถของพี่พลนะเราเคยรีวิวไปน่าจะ 2-3 รอบแล้วแต่ว่าวันนี้มาอัปเดตนิดนึงเพราะว่าพี่แกเพิ่งไปเปลี่ยนนี่มาเลย ฝากระโปรงคาร์บอนเพื่อนเป็นไงเอาจริงเทสลาก่อนหน้านี้ผมว่ารถพี่พลก็สวยเข้ารูปแล้วนะเพื่อนแต่ว่าพอพี่เขาใส่ฝาคาร์บอนนะผมรู้สึกว่ารถมันดูแบบเปลี่ยนไปอีกคันหนึ่งเลยนะเพื่อนเห็นปะมันดูซิ่งขึ้นเยอะมากเลยอะ คันนี้บอกเลยว่าของแต่งล้านกว่านะเพื่อนอ่ะผมให้ดูเฉพาะเบรกเนี่ย แค่เบรกนี้ก็ปาไป600,000แล้วนะเพื่อนยังไม่รวม part vorsteiner รอบคันเลยนะล้อ BC รวมยางมิชลิน Pilot 4S ก็ 200,000 กว่าแล้วนะเพื่อนเนี่ยแค่ตรงเนี้ยแล้วก็ช่วงล่างอ่ะก็เกือบล้านแล้วนะเพื่อนนะเดี๋ยวเรื่องรายละเอียดเราค่อยมาติดตามกันเนาะว่า Tesla Model 3 ของพี่พลคันนี้ทำอะไรไปบ้างเพื่อนๆก็ลองดูเป็นอีกหนึ่งแนวทางการแต่งเนาะสำหรับใครที่ขับตัวโมเดล 3 อยู่ลองดูคันนี้ได้นะเพื่อนว่าชอบชิ้นไหนอะไรยังไงนะก็สามารถเอามาแต่งตามได้นะเพื่อนเนี่ยผมไปดู ไฟท้ายคือพี่แกเปลี่ยนหมดเลยนะเพื่อนเนี่ย ไม่มีอะไรที่มันเป็นของเดิมรถเลยนะเพื่อนเนาะใครชอบคันนี้ก็กดไลค์กดแชร์ด้วยเดี๋ยวเราไปรับชมคันนี้กันเลยครับผม ไปครับทุกคนไปชม Tesla Model 3 ตัว Performance ของพี่พลกันเลยครับผมไปหาทางพี่พลเลยพี่พลสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
วันนี้มาชม Tesla พี่พลหน่อยนะ
ครับผม
ครับผมก่อนที่เราจะไปดูของแต่งตอนนี้ค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่แล้วพี่เฉพาะของแต่ง
ก็ที่อยู่ในรถตอนนี้ก็ประมาณสัก1.3 ล้าน 1.4 ล้านประมาณนี้ครับ
ครับผมตอนนี้อัปเดตไปถึงไหนแล้วนะพี่พล
ก็ล่าสุดเพิ่งเปลี่ยนตัวฝากระโปรงมาครับเป็นคาร์บอน
ครับผมอันนี้ผมอยากรู้ว่าณตอนนี้เขานิยมเปลี่ยนฝาคาร์บอนกันไหมพี่เทสลา
เทสลาเปลี่ยนกันเยอะนะครับมันก็จะมีแบบเรียบที่แบบไม่มีสันไม่มีอะไรเลยแล้วก็จะมีฝาที่เป็นฝาเจาะ
ครับผม ครับ ครับ
หรือว่าจะเป็นตัว อะคริลิกที่เป็นใสเลยมองทะลุพวกนี้มันก็จะมีหลายแบบหลายทรงให้เลือกครับ
ฮะ อ๋อ ครับผมครับผมเดี๋ยวเรามาดูของแต่งนิดนึงนั้นเพื่อนเผื่อใครที่ยังไม่เคยดูคันนี้เนาะก็เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูนะว่าคันนี้มีแต่งอะไรบ้างคันนี้รอบคันเป็นชุดแต่งของอะไรนะพี่
เป็น vorsteiner ครับ
ก็คือรอบคันเลยถูกไหมพี่
รอบคันใช่ครับ
เดี๋ยวเรามาไล่ตั้งแต่ด้านหน้านะอย่างด้านหน้าก็จะเป็นพวกลิ้นหน้าถูกไหมพี่
ใช่ลิ้นคาร์บอนครับ
จะเป็นลิ้นคาร์บอนนั้นเพื่อนสำหรับใครสนใจก็สามารถมาสั่งกันได้นะเดี๋ยวผมจะไล่ราคาให้เพื่อนดูเนาะว่าสำหรับใครที่สนใจอย่างรอบคัน vorsteiner แพงไหมพี่
รอบคัน5ชิ้นเป็นลิ้นหน้าลิ้นข้าง ดิฟหลังแล้วก็สปอยเลอร์หลัง5ชิ้นอยู่ที่
ครับ
85,000 ครับ
85,000นั้นเพื่อนไม่รวมฝากระโปรงนะ
ใช่ครับ ใช่อันนี้เป็นงานบ้านเรานะ
ครับผม
เป็นสเกล1:1 ถ้าเป็นงานแท้สั่ง
ครับ
vorsteiner เลยเบิกเข้ามาเยอรมันก็
อ๋อนี่คือถ้าเกิดเป็นงานแท้ถูกไหมพี่
250,000 ประมาณนี้ ใช่อยู่ราวๆนี้ครับ 200,000 250,000
อ๋อโอเคโอเคเดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆนะเพื่อนนี่สำหรับใครสนใจนะ
อันนี้เป็นสเกล1:1ครับงานบ้านเราคาร์บอนเป็นผ้าอิตาลี
ครับผมแต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะได้เป็นสีดำเงาสามารถทำได้ไหมพี่
ก็สั่งได้ครับ
อ๋อสามารถสั่งได้ถ้าเกิดใครที่ไม่ชอบคาร์บอนนะถ้าเกิดเราอยากได้ฟอสทำได้ไหมพี่
ใช่ก็อยู่ประมาณ 60,000 กว่า เป็นฟอร์สก็ได้ครับ
อ๋อเป็นฟอสก็ทำได้
ใช่ถ้าฟอร์สก็จะแพงกว่า 85,000 ขึ้นไปอีก
ครับผมสำหรับใครที่สนใจนะขับเทสลาตัวโมเดล 3 อยู่เนาะต่อไปเราคุยถึงฝากระโปรงนิดนึงพี่อย่างฝานี้เป็นของตัวไหนนะพี่
ฝาจริงๆเป็นทรงของไซมอนครับ
ครับผม็
ก เบิกแท้มาอยู่ประมาณ 75,000
โอ้ราคาใช้ได้เลยเพื่อนก็คือเขาจะเป็นเส้นตรงนี้เหรอพี่
ใช่ครับ ใช่ก็จะมีสันตรงกลาง2เส้นครับ
ฮะ ครับผม
เพื่อเสริมความแข็งแรงอะไรพวกนี้ครับแล้วก็รูปทรง
ครับผมทุกคนผมไปดูนะว่าเนี่ยเข้ารูปแค่ไหนนะเนี่ย โอ้โหอันนี้รอของนานไหมเนี่ยพี่พลตอนสั่ง
ตอนที่สั่งมาประมาณ 5-6 เดือนได้
5-6 เดือนนั้นเพื่อนโหแต่ฝาสวยมากเลยอะพอมันเปลี่ยนฝารู้สึกว่ามันเป็นรถอีกคันหนึ่งเลยเนาะพี่เนาะ
ใช่ ใช่หน้ามันเปลี่ยนไปเลย
มันดูแบบมันดูซิ่งขึ้นเยอะเลยนะเพื่อนครับผม
ใช่ครับ แต่ตัวนี้เป็นงานบ้านเรานะบอกก่อน
ต่อไป ครับผม
แล้วก็จะแตกต่างกับตัว งานแท้
ฮะ
ครับผมในเรื่องของด้านหลัง
ครับผมอย่าง งานบ้านเราประมาณเท่าไหร่พี่
ที่ตอนนี้ตั้งราคาไว้อยู่ประมาณ 35,000 ครับ ใช่ครับ
35,000 สำหรับใครที่สนใจนะ
มันจะมีความแตกต่าง
ครับผม
ของตัวด้านหลังเดี๋ยวให้ดูด้านหลังฝากระโปรงครับ
ครับผมทุกคนเดี๋ยวเรามาดู มันเป็นคาร์บอนทั้งชิ้นเลยถูกไหมพี่
ใช่ครับปกติด้านหลังมันจะเป็นงานดิบ
อ๋อโอ้ยนี่ทุกคนดูดิเขาเป็นคาร์บอนแบบทั้งบานเลยนะ
ใช่ครับมันจะเหมือนกับตัวฝาเดิมเลย
ครับพี่
ที่มันจะเป็นรังผึ้งจะเป็นกระดูกงูแบบนี้
ครับ เฮ้ยแต่ข้างในนี่คือเขาก็เป็นผ้าคาร์บอนเหรอพี่
เป็นผ้าคาร์บอนใช่อย่างที่บอกส่วนใหญ่เขาจะโชว์เป็นงานดิบหมดเลย
อ๋อ ใช่ใช่ใช่ปกติแบบบางฝามันก็จะเป็นคาร์บอนแค่ข้างนอกถูกไหมพี่ข้างในก็จะเป็นงานดิบโอ้แต่นี้คือแบบคาร์บอนทั้งบานเนี่ยทุกคน
แต่นี้เราเก็บให้เรียบร้อยหมด ใช่ใช่ครับ
โอ้สวยมากเลยอะ
ก็เก็บให้เนียนยันด้านในเลยครับ
อันนี้คือมันเป็นทรงฝาเดิมถูกไหมพี่
ใช่เป็นทรงฝาเดิม
เป็นทรงฝาเดิมก็คือฝากระโปรงไฟฟ้าก็สามารถทำได้ถูกไหมพี่ใส่ได้เลย
ใส่ได้ติดตั้งได้ปกติเลย
อ๋อก็คือใช้งานได้เหมือนเดิมเลยโอเค
ใช่ครับแต่คันนี้ยังติดตั้งตัวโช้คไฟฟ้าไม่เสร็จ
ครับผมโอ้ทุกคนผมไปดูนะ เนี่ยเขาเป็นคาร์บอนยันขอบตรงนี้เลยนะ โหสวยมากเลยเนาะสำหรับใครสนใจนะเดี๋ยวเราไปดูด้านข้างนิดนึงพี่พล
ครับผม
อย่างคันนี้เป็นล้อ BC อยู่ป่ะพี่
ล้อ BC ครับ2ชิ้น
เป็นล้อ BC อยู่ครับผมเป็นล้อ2ชิ้นสำหรับใครสนใจนะผมไม่มาดูนี่ล้อ BC 2ชิ้นก็คือพี่พลจะเลือกเป็นตัวแม็กเป็นดำด้านนะพี่เนาะ
ใช่ครับตัวก้านเป็นดำด้านขอบเป็นดำเงา
ครับผมครับผมสำหรับใครสนใจ
ครับอันนี้ก็ สั่งเบิกสั่งมาเหมือนกันครับ
ครับผมสวยมากเลย
ชุดนี้ก็อยู่ที่ 185,000 ครับ
185,000นั้นเพื่อนเฉพาะตัวล้อแม็ก BC Force นั้นเพื่อนแล้วอย่างยางเลือกใช้เป็นตัวไหนนะพี่
ใช่ครับ ยางเป็นมิชลินครับเป็น 4S
ครับผม
ครับ
นี่ผมไม่ดูซีรีส์นะ น่าจะเป็น
เส้นหนึ่ง
245 35 20ถูกไหมพี่
35 ใช่ครับเส้นหนึ่งก็ประมาณ13,500
ครับผม ครับผมเดี๋ยวค่อยไปดูด้านหลังนั้นเพื่อนด้านหลังก็จะใหญ่กว่าเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับ
ครับผมคันนี้ก็มีเปลี่ยนเบรกเพิ่มนั้นเพื่อนก็เป็น
ใช่ครับ
Endless Monoblock เนาะพี่เนาะครับผมอันนี้ถามนิดนึง feel monoblock เป็นยังไงครับพี่
มันอยู่เลย
อ่าฮะ
พอกดครั้งแรกปุ๊บมันไม่เหมือนกันกับตัวพวกตัวอื่นที่เคยใช้มานะครับมันจะอยู่ติดตั้งแต่ครั้งแรกที่เราลงน้ำหนักเลย
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็พอเพิ่มน้ำหนักมันก็อยู่ตามเท้าเราเลย
ครับ
ครับผมมันจะไม่ได้ดูดเหมือนอย่างพวก เบรกตัวอื่น
อ่าฮะ
ครับผม
ก็คือมันจะไม่หัวทิ่มถูกไหมพี่
ไม่หัวทิ่มครับใช่แต่อยู่กับอยู่เลย
ไม่หัวทิ่ม ครับผม
แต่ไม่หัวทิ่ม
ครับอย่างพี่บนเปลี่ยน
ครับ
monoblock มาเท่าไหร่อ่ะพี่หน้าหลัง
หน้าหลังตัวนี้อยู่ที่600,000ครับ
600,000นั้นเพื่อนเดี๋ยวพาไปดูด้านหลังครับผม
ใช่ แล้วก็จะเป็นของตัวใหม่เป็นของปีนี้
อ่าฮะ
นะครับด้วยสีฮับมันจะเป็นสีเทาและจะเป็นสีเดียวกับตัวปั๊ม
ครับพี่ อ๋อโอเคโอเค
ถ้าเป็นตัวปีเก่าจะเป็นฮับทอง
ครับผมขนาดจานนะพี่
จานจะเป็น370หน้าหลังครับ
370ก็ถือว่าน่าจะเต็มของเขาแล้วถูกไหมพี่
เต็มใช่ครับ
น่าจะเต็มของเขาแล้วแล้วอย่างช่วงล่างคันนี้พี่พล
ตัวโช้คใช้เป็นโอลินครับ
ครับผม โอลินนี่อีกเท่าไหร่พี่
ครับ 185,000ครับ
185,000ผมถามนิดนึงดิรถโหลดเตี้ยอย่างเงี้ยมันใช้งานลำบากไหมพี่
ที่ใช้ก็ผมใช้งานปกติเลยนะ
ครับ
เพราะว่าเราชินกับรถเตี้ยด้วยแล้วก็
ครับ
ในเรื่องของทางชันอะไรพวกนี้ก็ต้องเอียง
ครับ
ครับผมหมอนถนนอะไรพวกนี้ผ่านได้ปกติ
ครับผม
ครับผมขึ้นห้างขึ้นอะไรมาหมดแล้ว
แต่ก็ไม่ได้มีปัญหาต่อการขับขี่ถูกไหมพี่
ไม่เป็นปัญหาครับใช่มีคูดมีอะไรบ้างแต่เท่าที่ดูมันจะคูดแค่ตรงลิ้นเฉยๆ
ครับผม อ๋อลิ้นด้านข้าง
ใช่แต่ลิ้นเราทำมา2ชั้น
ครับผม
สำหรับการรองรับการคูดอยู่แล้ว
ครับผม
ครับผมเพราะถ้าเรื่องลิ้นพวกนี้กับรถเตี้ยเราชำนาญอยู่แล้ว
โอเคอ่ะ โอเคอ่ะเดี๋ยวเราไปดูของแต่งเพิ่มด้านข้างนั้นเพื่อนอย่างกระจกมองข้างก็เป็น vorsteiner นะพี่เนาะ
ตัวนี้เป็นคาร์บอนครับตัวนี้เป็นงานเราใช่
เอาเป็นคาร์บอนเลย อ๋อโอเคโอเคเป็นคาร์บอนนั้นเพื่อนแล้วก็ด้านข้างก็จะมีทรง
ใช่ครับ
vorsteiner ถูกไหมพี่
ใช่ครับ
นี่นะทุกคนนี่เอาผมไปดูล้อท้ายนะนี่ ยางด้านหลังซีรีส์เท่าไหร่อ่ะพี่
285ครับ 30
โอ้สองใส่285เลยเหรอพี่โหใหญ่มากเลยนะทุกคน
ใช่ครับ มันจะเต็มพอดีหมดครับ
ครับผม
เนี่ยแล้วก็ไม่โดนซุ้ม
แต่จำไม่ติดเนาะพี่เนาะ
ไม่ติดครับ
จำไม่ติดโอ้แต่ fitment แบบพอดีเป๊ะเลยเพื่อน
ใช่ ใส่ของใส่เครื่องมือช่างนั่งข้างหลังอีก3 คนก็ไม่ติดครับ
ครับ โหเนี่ยทุกคนเบรกสวยมากพร้อมเบรกมือไฟฟ้าด้วยนะ
ใช่ครับเบรกมือฟ้าเป็นของเทสลาด้วยนะ
อ๋อก็คือเป็นตัวเทสลาพี่
ใช่ใช่ครับ
เดี๋ยวเรามาดูท้ายตอนนี้ท้ายมีอะไรบ้างนะพี่
ด้านหลังก็จะเป็น vorsteiner เหมือนกันตัวสปอยเลอร์หลัง
ครับ
นะครับก็จะรับกับฝากระโปรงเดิมนะครับแล้วก็ diff หลังตัวนี้ก็จะเป็นของ vorsteiner เหมือนกัน
ครับผม
แล้วก็อย่างที่บอกว่าสเกลเขาจะเป๊ะหมดเลยนะครับคีบจะตรงทั้งหมดนะครับ
ครับ ครับ
จะไม่มีเอียงไม่มีเบี้ยวไม่มีงอ
ครับผม
ครับแล้วก็จะแนบกับตัวกันชนทั้งหมดครับ 100%
ครับผม
ครับ
ไฟท้ายเปลี่ยนเพิ่มแล้วพี่เนาะ
ไฟท้ายเปลี่ยนครับใช่เป็นไฟ
โอ้โห
M แล้วก็คู่กับตัวไฟทับทิม
อ๋อครับผมไม่ต้องแปลงแล้วพี่เนาะ
ครับ ไม่ต้องแปลงครับทุกอย่างจะเป็นปลั๊กตรงรุ่นทั้งหมดนะครับ
ไม่ต้องแปลง ไฟสวยมากเลยเพื่อน
ก็เดี๋ยวให้ดู
โลโก้หลังเพิ่มนั้นเพื่อนนี่เป็นเทสลาสีดำนะเดี๋ยวเรามาลองเปิดไฟดูนั้นเพื่อน
การทำงาน
อ๋อก็จะเป็นไฟแบบนี้จะวิ่งแบบนี้
ก็จะวิ่ง welcome ครับครั้งแรก
ครับผมนี่มีไฟตรงนี้ด้วยถูกป่ะพี่
ใช่เป็นทับทิม
เป็นทับทิม ก็คือเป็นทั้งไฟเบรกหมดเลยถูกไหมพี่
ใช่ครับเป็นไฟเบรกไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟหรี่แต่ถ้าโดยส่วนตัวผมจะไม่ชอบไฟเลี้ยวอยู่ที่ไฟทับทิม
ครับผม ครับ
มันจะไปวิ่งคู่กันกับไฟด้านบน มันจะดูเยอะเกินไปครับเราก็จะเอาออก
อ๋อ ครับ ครับผมอย่างไฟท้ายแบบนี้แพงไหมพี่
ไฟท้ายอยู่ที่ 15,900 ครับ
15,900 สำหรับเพื่อนๆคนไหนขับ
ใช่
Tesla Model 3 อยู่เนาะเบื่อไฟเดิมก็มาเปลี่ยนกันได้นะ
ก็จะมีหลายแบบหลายทรงก็ทักเข้ามาคุยกัน
ครับผมเดี๋ยวเราไปดูภายในเพิ่มนิดนึงพี่พล
ครับ
ก่อนไปไล่ภายในก็มีด้ามยกนะพี่เนาะ
ด้ามยกใช่ครับแล้วก็จะมีตัวคาร์บอนที่ด้ามยก
มีด้ามยก อ๋อโอเคปกติเขาจะเป็นดำด้านถูกไหมพี่
ใช่ครับ
ครับผมอย่างภายในมีอะไรบ้างเนี่ยพี่ตอนนี้
ก็จะเป็น ambient light ครับ
ครับผม
ก็สามารถเปลี่ยนสีได้เลือกสีได้ลดแสงเพิ่มความเข้มปิดการใช้งาน
ครับ
ทุกอย่างตั้ง step ให้กระพริบตามเสียงเพลง
ครับผม
ได้หมดเลย
ได้หมดเลย
แล้วก็จะมีจอหลัง
มีจอหลังเพิ่ม
ใช่ตัวนั้นก็จะเป็น Android ครับก็สามารถดู YouTube พวกนี้ได้หมดเลยแล้วก็ควบคุมการใช้งานของตัวเบาะด้านหน้าซ้าย
ครับผม อ่าฮะ
ปรับเปลี่ยนวิทยุ
ครับ
สถานีเพิ่มเสียงลดเสียงก็ควบคุมจากตรงนี้ได้เลย
ครับผมด้านหลังน่าจะประมาณนี้เนาะพี่เนาะประมาณนี้ทุกคนเดี๋ยวเรามาดูฝั่ง
ใช่ครับ
ด้านคนขับต่อนะมีอะไรบ้างอย่างฝั่งนี้พี่พลทำอะไรบ้างเนี่ยพี่
แรกๆอันดับแรกเลยก็เป็นพวงมาลัยครับเป็นพวงมาลัยยอก
ครับ อ่าฮะ
ตัวนี้ก็จะเป็นพวงมาลัยสีขาวตัดด้วยคาร์บอน
ครับอ๋อตรงนี้ก็จะเป็นคาร์บอนตรงนี้ก็จะเป็นสีขาวเลยนะเพื่อนมันก็ดูเข้ากับสีรถเนาะ
ใช่ ใช่ครับ คาร์บอนเราใช้เป็นคาร์บอนเงา
ครับผมถามนิดนึงเดี๋ยวไอ้พวงมาลัยยอกนี่มันใช้งานยากไหม
นะ ที่ผมใช้ก็3วันก็ชินแล้วนะ
ครับผม
ครับผมตอนนี้ก็ขับรถมือเดียวได้กลับรถมือเดียวได้หมดเลย
ครับผม ครับ
ครับผมชินแล้วครับ
ทรงนี้แบบอารมณ์แบบ F1 เลยนะเพื่อนแล้วก็จะมีจอนะพี่เนาะ
ใช่ขับมันนะ ใช่จอหลังพวงมาลัยตัวนี้เป็นจอ
จะ
Android ครับ
ครับผมจะเป็นขนาดใหญ่ถูกไหมพี่
ใช่ครับแต่ก็จะมีข้อเสียนิดนึงบังแอร์หน่อย
อ๋อ
ครับแต่โดยส่วนตัวเป็นภูมิแพ้ก็เลยไม่ซีเรียส
โอเคแต่ว่าถ้าเกิดใครไม่อยากได้จอใหญ่ก็มีจอเล็กด้วยถูกไหมพี่
มีจอเล็กใช่ครับ
มีจอเล็กด้วยนะ
แอร์ก็จะโดนตัวโดนหน้ามากกว่า
สำหรับใครที่สนใจนั้นเพื่อนโอเค
ครับ แล้วก็พวกแดชบอร์ดแผงประตูพวกนี้เป็นคาร์บอนเงาหมดเลย
อ๋อนี่เป็นคาร์บอนหมดเลย
ก็จะมีให้เลือกนะครับคาร์บอนเงาคาร์บอนด้าน
ครับ
แล้วก็จะมี forged คาร์บอน
ครับ
แล้วก็จะมีเป็นแบบเปลี่ยนทั้งชิ้นกับแบบครอบ
โอ้โหมีเยอะมาก
ก็สามารถเลือกได้เลยถ้าแบบเงาเขาจะให้ความ ใหม่
ครับพี่
ความหรูหราอะไรมากกว่าแบบด้าน
ครับพี่ ครับก็ภายในคาร์บอนจะมีทั้งหมด3จุดถูกไหมพี่
ใช่ครับ
จะมีตรงฝั่งประตูซ้ายขวาแล้วก็จะมีแผงคอนโซลกลางแล้วพี่เนาะ
ใช่แล้วก็จะมีตัวพวกพวงมาลัยด้วย
ยาวไปเลย อ๋อแล้วก็จะมีตรงนี้
ใช่จริงๆมีพวกคอนโซลกลางมีอะไรอีกครับ
ครับผมผูกของแต่งเขาเยอะมากแล้วอย่างหน้าจอที่มันเอียงๆอย่างนี้คือทำเพิ่มใช่ไหมพี่
ใช่ปรับ4ทิศทางครับ
อ๋อ
ก็เป็นจอหมุนได้4 ทิศทางเอ็นเข้าหาตัว
ครับผมปกติเขาจะ fix มาถูกไหมพี่
ใช่
โอเคภายในน่าจะประมาณนี้คันนี้ต่อไปมีแผนทำอะไรอีกไหมเนี่ยพี่
ก็เหลือฝากระโปรงหลังครับที่เป็นคาร์บอน
อ่าฮะ ครับพี่
ครับผมแล้วก็อาจจะมีในส่วนตัวเบาะครับที่เป็น Recaro
โอ้โหตอนนี้ก็คือเหลือ2รายการถูกไหมพี่
หลักๆนะ ใช่ครับ
หลักๆครับผมได้เลยถ้างั้น
แต่เดี๋ยวก็คงไปเรื่อยๆ
ครับผมได้เลยเดี๋ยวพี่พลฝากช่องทางการติดต่อร้านหน่อยพี่
ได้ก็ฝากร้านธัญญาออโต้นะครับอยู่ในศูนย์ Honda หัวลำโพง
ครับ
นะครับลูกค้าที่ใช้โมเดล 3 นะครับ Tesla Model Y นะครับหรือจะเป็นพวก Honda
ครับ
นะครับสาย Honda น่าจะรู้จักเรากันดีอยู่แล้ว
ครับ
นะครับก็ฝากร้านธัญญาออโต้ไว้ด้วยนะครับก็ ฝากติดตาม
ครับผมได้เลยวันนี้ขอบคุณมากครับนี่นะเพื่อนวันนี้ก็พาทุกคนมาดูเจ้า
ขอบคุณครับ
Tesla Model 3 นะตัว Performance นะเพื่อนสำหรับใครที่ชอบคันนี้เนาะก็ลองดูได้นะเพื่อนเป็นอีกหนึ่งแบบการแต่งได้เลยนะชอบชิ้นไหนก็ลองแคปหน้าจอไว้แล้วก็ลองมาสอบถามพี่พลแกได้นะว่าชอบชิ้นไหนบ้างราคาเราถามให้หมดแล้วนะเพื่อนว่าของแต่งแต่ละอย่างราคาประมาณเท่าไหร่นะเพื่อนคันนี้ของแต่งโดยรวมประมาณล้านกว่านะแต่ว่ายังไม่หมดโปรเจกต์นะเพราะว่าพี่พลแกก็มีแผนจะใส่ฝาหลังคาร์บอนแล้วก็ตอนนี้รอเบาะตัว Recaro นั้นเพื่อนเนาะใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเนี่ยวันนี้ก็มี Tesla Model Y มาทำนั้นเพื่อนเห็นไหม ก็เป็นว่าใครชอบคลิปแบบนี้นะก็กดไลค์กดแชร์ด้วยคลิปหน้าอยากชมรถรุ่นอะไรก็กดติดตามเยอะๆวันนี้ขอตัวลาไปก่อนผมบ๊ายบาย
Now my life is sweet like cinnamon, like a fucking dream I'm living in.